เปิดภาพบรรยากาศมาอยู่กลางป่าทุกคนปนสบายดีมือนี้มาติดตามพิธีน้องเพิ่นน้องรถเนาะพาไปซ้ายมือนี่จะมา <5 S 1> ถือกระตอกกระตาหาเห็ดเห็ดจะใช่เห็ดปวกบ่ยำเนี่ยเห็ดละงอกเห็ดผงแถวนี้นี่โอ้ก็เคยมาหาแล้วบ่เขตนี้นนนน แต่พอมีอยู่ด้วยเนาะฝนตกมันออกเนาะไปพาทุกคนไปเบิ่งบ่มีแนวกินไปหาเห็ดกินแต่เห็ดกินแต่หนอ่อไม้ได้แต่ละมือเนะาะกระแซบอยู่บ้านแนวนะมาเบิง่งจักสิได้จักรบอจักรข้าฮาก่อนแล้วมจาจักเนาะ เฮ็ดยังนี่แม่นบ่ตัวนี้เฮ็ดขี่กระเดือนเฮ็ดยังเฮ็ดขี่กระเดือนเฮ็ดขี่กระเดือนอืพี่น้องใช่เบอร์ไงเบอร์อันนี้เป็นเห็ดทางฝั่งลาวเพื่นเอินเห็ดขี่กระเดือนหรือว่าเห็ดทางฝั่งไทยน่าจะเป็นเห็ดใส่เดือนหรือว่าเห็ดยังบู๋เนาะเออน้องอันนั้นอายเคยได้ยินคำว่าสมมติว่าเห็ดนี่คันเฮาเก็บบอดถือกนี่เฮากินนี่เมาบ่เมาเลยเนาะออเฮาต้องส้ำนันได้เนาะฮานี่เนาะแมนเลยพี่น้องอะ ได้แล้วดอกนะึงไปหาไปเรื่อยๆหูว่าเพื่อนชิดายเนะ่กินแรงดีบอ่อเนาะสู่แม่แถาเพื่อนกินแม่จะบอทันมาบอเนาะแม่เพื่อนยังไปหาเงินพี่เนาะเพื่อชงลูกเทียนจะเพื่อนไปเฮ็ดเวี้ยงยังเ่ากับบูหูเพื่อ,อเน,นเฮ็ดเวียเเว้ยงยังเนาะจางเสี้ยหงจางเสี้ยงเยนาะ น,นี่ก็แม่น,นี่บ่น,นี่เนาะแม่เห็ดทานเห็ดทานเห็ดผึ้งอันนี้เป็นเห็ดเพิงโอ้ยใ่สุดหลือบ่เนี่ยหรือยังมีใย,ยกวยใย,ยกวยอันี้งงโอ้อันนี้เป็นเห็ดเพิงพี่นอ้องน,นี่เห็ดทานอืมหลายเนี่ยกินแรงแล้วสมมุติว่ายำน้องไปโรงเรียนนี่แบบเฮาเลิกคำนี่คันบ่ได้มาหานี่นอ้องหายังสูนม่เฒ่ากินแต่ละมื้อ ตำแจวแ<น>อืมเพิ่นกระเถาเพิ่นไปหาบ่ได้เนาะนอายุเพิ่นประมาณจักปีเลยเก่าสิบปลายปีโอ้ม่เ่าเพันเก่าสิบปลายปีนี่แหละมื้อน,นี้ก็เวลาวางแน่ก็เลยมาเบิงเ่งเพิ่นเฮ็ดหยังแน่ทุกคนเพิ่นก็มาหาในยู่นิกินเนาะแต่อีกตน้นเดียวเหาเขตปลาเคลียร์ๆไป ก็มีห้อยเขาเคลียแล้วเนาะเขาก็มาหาก่อนกันหางก็ย,กยากเนาะเพราะว่ามีห้อยเขาหาแล้ว <c oughs> <c oughs> นี่เราเลยลองเก็บให้น้องเราเบ่งววาเห็ดยังกัน,น บางทีอินเฮ็ดเบื่อก็มีได้ทุกคนอันนี้เห็ดยังเนาะเห็ดเพิงคือกันเห็ดเพิงโอ้ถือเซยเนาะยันคันบ่ถือบอกเด้อย,ยันว่าเม่าอืมนี่ดอกง่ามแท้ตัวนี้อืมเห็ดละงอกเนาะอูู้สีสันง่าม เพ็รออกลายหยามนี้เนาะเปิด,ปดเๆเคลียอะไพี่นอ้องแต่ว่าก็ค่อยๆในในยาดในเนาะยาดมันมีงูนะได้ลายเติบเลยด้วยเนาะมีลายสนิทพี่น้องเหชรเพิง อันนี้มีหลายชนิดมีเห็ดขีกระเดื่อนเห็ดเพึ่งฮิตหน้าเงเฮิตยังอันนี้ฮิ็ดดินอันนี้เป็นเห็ดดินเพิ่นกับสำนานเติบเลยทุกคนเนาะสำนานเติบเนาะถ้าว่าเ์าบหูนี่คือเบาเล่เนี่ยมจักนี่นะเก็บหม้อส่วนรับรองมีเมาฮึ่มฮิตหน้า <S <S เางู ไปไปเบิ่งเห็ดหนางัว่าพันว่าพันเห็นน้องเพันเห็นเห็ดหนางัวเป็นแนวได้เห็ดหนางัว่าทั้งเล้ามีหลายสื่อเลยทุกคนเห็ดนี่พามาเบิง่งอันนี้เห็ดหนางัว่าพันว่ากินได้เนาะแต่รสชาติกับบุหูนะทุกคนอย่าขึ้นหึ่นขึ้นหึ่นแบ็บยังไดแหละขึ้นคืนขึ้นคืนนี่เลยพี่น,น,น้องนี่ ่าท่านยังอุดมสมบูรณ์อยู่ทุกคนอืมดอกบานตัวนี้เห็ดอีสังเห็ดขี้กระเดือนเห็ดขี้กระเดือดอกตัวนี้ดอกน้อยเบิ่งน้อกับดอกใหญ่ดอกน้อยดอกใหญ่รุ่นเดียวกันเนาะเ็ดขี้กระเดือนรสชาติก็แซ่บอยู่บ่เนาะ เป็นแบบหยอดเลยพี่น้องหยอดกระตันโยนะน่ายูนักกินเหลียงแม่ถา่าหลังจากทีวางบดไปองเฮียนถานามเพิ่นไปเฮียนเลิกกับชีหามงแรงแล้วมมีแนวก,กินกินแจว น้องก็คิดบ่อไบว่าอยากกินอาหารแบบดีๆค,คิดนะน้องอยากกินยังแบบที่สุดเลยในในชีวิตเจ้านะตามมาเจ้าคิดว่าแนวกินที่แซ่บที่สุดแบบว่าเจ้ามักกินแบบไหนอีกอย่างเจ้าอยากกินอยากกินข้าวปุ้นข้าวปุ้นเน่อ๋อเจ้าอยากกินข้าวปุ้นนี้คิดว่าจะอยากกิน,กนปลาปหมอกปลาหมึกกุ้งสังโอเนาะอืมน่นก็แตกต่างกันทุกคนอยากกินข้าวปุ้นอ๋อมือนะีนา อยไ้เงนีนซื้อกระปุนมาให้ด้อปีนาปีนาอันนี้จะปีลืมนะปีนาสิบแปดปีนาิปีนี้สิบเจ็ดปีนาสิบแปดรู้่ายเลยพ,พ,พ,พี่น,น,น้องเฮ็ดยังตัวไหนเะนาเลยเนาะมาบ่าทัน มาเหา่าเห็ดตินี่เห็ดนั่งเนี่ยเห็ดดินเห็ดดินสนิทสองคนอิ่มบ่ก็ไม่้นเห่าโอิม่มปะโมอิ่มเนาะอ่ะบ่อิ่มก็เห็ดเนี่ยเลยเห่าบ่ได้เลยเด้อเนาะเห่าบ่าทันหมูเนาะหาไปเรื่อยๆบางทีว่าโศกมาอีกทุกคน ีว่าเห็นอีกเห็นละงอกจากหมหนึ่งเจ็ดแปดดอกคือดำแท้ฮ็ดเพิงฮ็ดเพิงอืม,อมนี่เริ่มได้แล้วมื้อนีวน้วัน,น,นวันยังวันศุกเนาะมืม้อนี้วันศุก เพิ่นบ่ได้ไปห้องเหียนเป็นยังไงบ่ท่านโมไปก่อนโมไปก่อนบ่ท่านหรือบ่ได้ย่างไปย่างก็คือสบ่ท่านแหละบ้านดอนซาเนาะใกล้ได้ทุกคนบ้านดอนซาบ่าเลยเคยไปอยู่จากมีประมาณเปีสิบกิโลนะหองเหียนเพิ่นไปเฮียนเที่ยวบ้านเจาน้านี่บ่มีถากบ่เนาะมี ทากไหมเด้อืมเพชรเพิมคือมันต่างกันบอกกับอันนี้กับตัวใหญ่ๆฮะใช่บอกมันมีลายสนิทเพ็ดเพิงพี่น้องเพ็ดเพิงเพ็ดเ็ดเพิงในนาที่แคบเนาะแสบบอมันหนุ่มได้บอสันเพชรหรอโง่ดอกใหญ่เด้ตัวนั้น มสมมติเราเอฟซียากมาเล่นน้ำน้ำเจ้าอยากมาซวยเรือนี่สมมติเราขับเจ้าอยากซวยเรือนี่น้องก,กะยินดีบ่ดียินดีเนาะขันขับเจ้าบ,บุติยินดีให้มาเนาะอืมอืมมานพี่น้องนี่ เริ่มไดร้าลแล้วเกือบขาดเกือบกระขาดทุกคนเลยเห็ดยังตัวไหนเห็ดทานเก็ดทานอันนี้คอยเพลิ่เก็บจะเห็ดยังเห็ดเเ็ดเพิงอ้เกือบจะสมสูชีวิตแท้ตัวนี้บ่าจะใส่ไปโรงียนอ เอาเปลี่ยนกับเปลี่ยนบลกับเกือบอายนี่เ,นเกือบแตะนี่เบาเล่ใส่เกือบแตะใส่ไปตรงนี้แทนพิดผิดระเบียบบ่ผิดระเบียบนะอยู่งล่วใส่เกือบเกือบแตะแบบเกือบแตะแบบน,น,น,นี้บ่ได้ด้วยทุกคนเพราะมันผิดระเบียบอืมคือประมานแถบบาดนี่บาดนี่มันมันนะทุกคนได้แต่อดอกง่ายๆบาดน,นี่ยไทฟซีมาลินเนี่ย หาเฮ็ดแบบนี้แหละสู่ขาจะกินเนาะ <Yeah. S 1> แกงสู่กิน <Okay. S 1> เป็นเฮ็ดธรรมชาติทุกคนแต่ว่าอิปซี่มักกินนะแต่ว่าน้องเพื่อนนี่ตั้มบริเคิดนาทีจกเบื่อ,เบ,อเบื่อแล้วเกือบสิคุมมอพอุ่นแหละจักแมนจักบอสเมื่อมาเกิดแบบต่อเนื่องเลย <Okay. S 1> นี่เฮ็ด <Hit S 1> ยังตัวไหน มีเห็ดดินเนาะเห็ดเผือกมีเห็ดดินเห็ดเพิงเห็ดคาเห็ดทานเห็ดนางัวเห็ดขี้กระเดื่อนไดร์ร้อยสนิทจะน้อยเฮาซีมาเอาใหม่เอฟซีเบงแต่ละสนิทเนาะโู้โหทางฝั่งไทยเพิ่นกะกินได้หรือบ่หรือว่ามี่จะทางฝั่งลาวเนาะแต่ละสนิทนะเราเลยเคยได้ยินน้ำหนองเพิ่นแหละบอกสื่อเห็ดไลยสื่อท่านเบลยไปห้านี่ จากเมามาจากเนาะท่านบ่เคยน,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 นี่เนกะ็บทธนูสะเดนเมาได้เนาะเบื่อคิดยังอีกมันใกล้ๆแล้วอดอกน้ำดอกน้ำดอกง่ายทุกคนมีน้ำมียังเปันหาแบบสูงไปพี่น้อง เพื่ออยู่รอดมีลาแม่บย์ยูนในนี่ก็เจ้าได้เนาะเบิงบงเ่งเบื้องเมถาวรเจ้าเนาะเบิ่งเพิ่นเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเนี่เพิ่นเพิ่นเท้าแล้วเฮ็ดนป็นมาเฮ็ดยังตัวนี้เฮ็ดน้ำมาเฮ็ดน้ำมาตัวนี้เฮ็ดน้ำมาโอ้มีหลายสือ่อพี่น้องเนี่ยแต่อยู่ในนี้มันมีแต่ละชนิดเลยเลยเนี่ยสีสันก็แตกต่างกันเนาะ โอ้โหตัวไดแสบหรือบอบัดเวลาแกงนาซีแกงผสมกันแหละตามเบิง่งผสมกันเลยบ่<ม>ะบาง<ม>ทีสรสชาติตัวนึงนวตัวนึงหวานตัวนึงขมโอ้โหเลยว่าตัวใดชิคักกวัวโมบัดเนี่ยผสมประสานเลยเพราะว่าเฮาได้มันไลายแบบนะมันลลยแบบอยู่แต่ว่าแบบละอันนะแบบหนึ่งสองสามอันแบบหนึ่งสองสามอันมีเป็นปลาหน่อไหม้เป็นมีกอหน่อไหม้น้ำหืม mẹ mạnh mẹ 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 to to đấy mẹ thì mẹ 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 Hết hết hết, hưởng. Hết, hưởng. hết Đây <laughs> Lái, hết. Hết Là, xa, mẹ mẹ Live mẹ มีแต่ดอกแบบงามๆนี่เพิ่นเก่งพี่เนอะมาลองมาติดตามเพื่อนงาเพิ่อนปฐพีฮองเฮียนเพิ่นก็มาหาเนวกินกับมานทุกคนเนาะมามือแรกก็ได้กับเต็มกระตาได้เห็ดกับหลายชนิดหัเห็ดดินเห็ดทานเห็ดคาเห็ดคิงเห็ดดางหัวนาะยัางนี่ครบ เมื่อเนาะเมื่อทุกคนคิวหนามเบิ่งเหื่อหนองเพ่นเมื่อไงแล้วจะไหนเมื่ออื่นก็เป็นวันเสาร์วันเสาร์บางที่มีเวลาถ้าน้องเพ่นได้เพชรยังเอาก็สีไปติดตามเนาะให้ทุกคนเบิังเสาร์ทิดพนาบางที่ที่โได้ไปดอกหาเงินตามเบิังทิได้ไปอยู่บ่ ลีกจังไงถ้ามัมีพายุในแม่สาเนาะมีพายุในแม่สาเพิ่นทุกคนนาสิบหมดไปแล้วถ้าแม่เพินน่นมาเพิ่นก็ได้ไปไปรับจ้างเขาเสียหนาวันละแสนสาวสองลอยวันละสองลอยอุย้ยกลมๆทุกคนเป็นปลาน้อไ,นได้วยเนี่ยย่ำย่ำนักนน้อยได้ด้ายน้องเนาะ ได้บอน้ำน้ำใหม่ก็เกิดหลายปลาน,น้ำใหม่ทุกคนเฮ้ยยิด้กับฝากเอฟซีเข้ามาติดตามรับส้ม้วยคอมเมนต์ให้กำลังใจเนาะแล้ว่าอยากสวยเรือน้อง,องอคาก็พร้อมเป็นสะพานบุญให้พี่น้อง เป็นทุนการศึกษาเล็กน้อยๆก็ได้เนาะพี่ต้นเพิ่นเ้อคลิปนี้ก็กลัมาสบายดีบายเนาองบายไปนี่แหละทางมากอะเป็นถาดถาดบ่หนี้หาเห็ดามทางลุ่มนี่พี่นอ้องเป็นถาด ชาฮาร์ททั้งนี้บ่บว่อย่าทั้งรุ่มนี่างบอกอันนี้เนาะสมมุิว่าคั้นจะมาคนเดียวเนี่ยจะกระเคยมาบ่อ่าเป็นยังไงบ่ฮู้ซึยานมาสิ้นลย,นย่างบ่สิ้นยานแน่อือยานกจะจำเป็นแลยเนาะเพราะโซลามันเกิดเขตนี่บ่กอือจำเป็นเพราะว่า,ามีเนื้กินจำเป็นเนาะยานกับจักสิเห็ดเอ้าสู้ๆๆๆ talk